สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชา การเงินเพื่อชีวิต สาม เรื่อง ประเภท ลักษณะ ประโยชน์ และข้อจำกัดของการฝากเงิน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วัตถุประสงค์ของการฝากเงิน เลือกประเภทเงินฝากที่เหมาะสมกับตนเอง อธิบายการคุ้มครองเงินฝาก วิเคราะห์ความแตกต่างของเงินฝาก การประกันภัย และการลงทุน
สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า พอเราเริ่มมีเงินเก็บก้อนแรกเนี่ย เอ๊ะจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนดีนะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กันแบบง่ายๆเลยครับ เพื่อให้เงินออมของเราเนี่ยทำงานได้เต็มที่ที่สุด พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย คำถามนี้คือคลาสสิกสุดๆ เลยใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยคิดแน่ๆ พอมีเงินเหลือเก็บปุ๊บ โอ้โห ความคิดมากมายก็ผุดขึ้นมาทันทีเลย จะฝากที่ไหนดีให้มันปลอดภัย แถมยังได้ดอกเบี้ยอีกนะ แล้วตัวเลือกก็เยอะซะจนเลือกไม่ถูกเลย ไม่ต้องกังวลไปครับ วันนี้เราจะมาจัดระเบียบความคิดนี้กัน ก่อนจะไปดูตัวเลือกที่มันซับซ้อนขึ้นนะครับ เรามาเริ่มจากอะไรที่เบสิกที่สุด พื้นฐานที่แข็งแกร่งที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือบัญชีเงินฝากธนาคารที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ ซึ่งหลักๆ แล้วเนี่ยมันมีอยู่ สาม แบบที่เจอกันบ่อยที่สุด เริ่มกันที่บัญชีออมทรัพย์หรือ savings account ครับ ลองคิดภาพตามง่ายๆเลยนะคะ มันคือกระเป๋าสตางค์ดิจิตอลของเรานี่เอง เงินเดือนเข้าปุ๊บก็มาอยู่ที่นี่ จะโอนจ่ายค่ากาแฟสแกนจ่ายค่าข้าว หรือว่าจะกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม ก็ทำได้ทันทีเลย ข้อดีสุดๆของมันก็คือความคล่องตัวที่สูงปรี๊ด แต่แน่นอนครับ ความสะดวกสบายแบบนี้ก็ต้องแลกมากับดอกเบี้ยที่อาจจะไม่ได้สูงมากนัก ถัดมาก็คือบัญชีเงินฝากประจำครับ ถ้าบัญชีออมทรัพย์คือกระเป๋าสตางค์ใช่ไหมครับ บัญชีนี้ก็เหมือนกับหีบสมบัติส่วนตัวเลยที่เราตั้งใจล็อกเอาไว้เพื่อเป้าหมายใหญ่ ๆ ในอนาคต อย่างเช่นเก็บเงินดาวน์บ้านหรือว่าเรียนต่อ โดยเราจะต้องสัญญากับธนาคารว่าจะไม่ถอนเงินออกมาก่อนกำหนด อย่างเช่น หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี และเพื่อเป็นรางวัลสำหรับความมีวินัยของเรานี้แหละครับ ธนาคารก็จะมอบดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชีออมทรัพย์เป็นของขวัญให้ และแบบสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือบัญชีเงินฝากแบบขั้นบันไดครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว บัญชีนี้มันมีลูกเล่นตรงที่ว่า ยิ่งฝากนาน ดอกเบี้ยยิ่งพุ่ง เหมือนเรากำลังเดินขึ้นบันไดเลยครับ คืออัตราดอกเบี้ยจะขยับสูงขึ้นเป็น step step ไปเรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่เราฝาก เหมาะมากสำหรับคนที่อยากเห็นเงินออมของตัวเองเติบโตขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนเลย อ่ะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ กันอีกทีนะครับ ถ้าต้องการความคล่องตัวสูงๆสำหรับใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ต้องนึกถึงบัญชีออมทรัพย์เลย แต่ถ้าตั้งใจจะเก็บเงินยาวๆ เพื่อดอกเบี้ยสูงๆ ก็ต้องเป็นบัญชีฝากประจำครับ และถ้าอยากได้แบบกลางๆ ที่ดอกเบี้ยค่อยๆ ขยับเพิ่มขึ้นตามเวลา บัญชีขั้นบันไดก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก จะเห็นว่ามันไม่มีแบบไหนดีที่สุดนะครับ มีแต่แบบที่ใช่ที่สุดสำหรับเป้าหมายของเรา เอาล่ะ นอกจากการฝากเงินแบบที่เราคุ้นเคยกันแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถออมเงินไปพร้อม ๆ กับการลุ้นโชคได้ด้วย ใช่แล้วครับ มันมีวิธีแบบนั้นอยู่จริง ๆ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆในบ้านเราซะด้วย นั่นก็คือ สลากออมทรัพย์ หรือสลากออมสินนั่นเองครับ หลักการมันง่าย ๆเลย คือแทนที่เราจะฝากเงินเข้าบัญชี เราก็เอาเงินไปซื้อสลากเก็บไว้ ข้อดีสุดๆเลยคือ เงินต้นของเรายังอยู่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่หายไปไหน แถมพอครบกำหนดก็ยังได้ดอกเบี้ยอีกด้วย แต่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือทุกๆเดือนเนี่ยเราจะได้สิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่เหมือนซื้อลอตเตอรี่เลย เป็นการออมที่เรียกว่าไม่เจ๊าก็เจ๊ยะ คืออย่างน้อยที่สุดก็ได้เงินต้นคืนพร้อมดอกเบี้ย แต่ถ้าโชคดีก็อาจจะได้รางวัลใหญ่ไปเลย เอาละครับ พอเราเลือกที่เก็บเงินได้แล้วเนี่ย มันมีอีกหนึ่งคำถามที่สำคัญมากๆ มาก ๆ ที่เราต้องรู้คำตอบ นั่นก็คือว่า เงินที่เราหามาด้วยความเหนื่อยยากเนี่ย มันปลอดภัยแค่ไหนกันแน่ อืม มันเป็นคำถามที่น่าขนลุกเหมือนกันนะครับ ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า ถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับธนาคารที่เราฝากเงินไว้ทั้งหมด เงินเก็บทั้งชีวิตของเราจะหายวับไปกับตาหรือเปล่า คำตอบก็คือ สบายใจได้เลยครับ เพราะว่าในประเทศไทยเรามีเกราะป้องกันที่เรียกว่านโยบายคุ้มครองเงินฝากจากภาครัฐ เพื่อให้เราทุกคนมั่นใจได้ว่าเงินของเราจะปลอดภัยครับ และนี่คือตัวเลขที่เป็นเหมือนยันกันภัยเลยครับ หนึ่ง ล้านบาท นี่คือวงเงินที่กฎหมายคุ้มครองในปัจจุบันนะครับ หมายความว่าถ้าเรามีเงินฝากในธนาคาร A ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท รัฐจะค้ำประกันให้ทั้งหมดเลย แต่สมมุติว่าถ้าเรามีเงินในธนาคาร A สอง ล้านบาท แล้วก็มีในธนาคาร B อีก หนึ่ง ล้านบาท รัฐจะคุ้มครองเงินในธนาคาร A ให้ หนึ่ง ล้าน และคุ้มครองในธนาคาร B ให้อีก หนึ่ง ล้านครับ พูดง่ายๆก็คือ เขาจะนับแยกกันต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งสถาบันการเงินครับ ทีนี้เพื่อให้เราวางแผนการเงินได้ครบวงจรยิ่งขึ้นนะครับ เรามาขยายภาพให้กว้างขึ้นอีกนิดนึง มาดูกันว่า การฝากเงินที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันแตกต่างจากการทำประกันและการลงทุนยังไง เพราะถ้าเราใช้เครื่องมือผิดประเภทเนี่ย ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เป้าหมายของเราได้นะครับ เริ่มจากการฝากเงินที่เราคุยกันมานะครับ หัวใจของมันเลยก็คือการเก็บรักษาหรือปกป้องเงินต้นครับ มันคือการสร้าง safe zone ที่ปลอดภัยที่สุดให้กับเงินของเราทำให้มั่นใจได้เลยว่าเงินจะไม่หายไปไหน เหมาะสำหรับเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน หรือเป็นเงินก้อนที่รอวันใช้งานในเร็วๆนี้ ต่อมาคือการประกันครับ เป้าหมายหลักของมันเนี่ยไม่ใช่การทำให้เงินเพิ่มขึ้นนะ แต่เป็นการบริหารความเสี่ยง หรือถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือการซื้อความคุ้มครองครับ เรายอมจ่ายเงินเบี้ยประกันก้อนเล็ก ๆ ในวันนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้เราต้องเสียเงินก้อนใหญ่มหาศาล ในวันที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุ และสุดท้ายการลงทุนครับ เป้าหมายของมันชัดเจนมากๆเลย คือการสร้างความมั่งคั่ง หรือการปั้นเงินของเราให้มันเติบโตขึ้น เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายใหญ่ ๆ ในระยะยาว อย่างเช่น การเกษียณ แน่นอนว่าการลงทุนมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะครับ แต่ก็เป็นประตูสู่โอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าการฝากเงินอย่างมหาศาลเหมือนกัน ดังนั้น หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือ การเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกกับงานครับ ถ้าจะเก็บเงินให้ปลอดภัยก็ใช้การฝากเงิน ถ้าจะป้องกันความเสี่ยงก็ใช้การประกัน และถ้าอยากให้เงินเติบโตก็ต้องใช้การลงทุน ไม่มีเครื่องมือไหนที่ดีที่สุดนะครับ มีแต่เครื่องมือที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเป้าหมายของเราในแต่ละช่วงเวลานั่นเอง
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดต่อก็คือ ตอนนี้เป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนที่สุดของเราคืออะไรกันแน่ แล้วก้าวเล็กๆ ก้าวแรกที่เราจะเริ่มทำได้เลยคืออะไร หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นไอเดียดีๆ ให้ทุกคนเริ่มต้นจัดการเงินออมอย่างมั่นใจมากขึ้นนะครับ
จัดทำโดยนางสาวศิริวรรณ นาคทองรูป ครูศูนย์การเรียนรู้สังกัด ศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชุมพร